ทำไมมันหล่ออย่างนี้เนี่ย นี่เลยนะเขาเรียกว่าบุญนำพาดวงตาสวรรค์ พ่อแต่งงานเลยไหมแต่งเลยลูก เราเป็นราชาที่ไม่แชร์ ต้องรีบแต่งงานอ่าได้คนดีมีความสามารถเข้ามาอยู่ในพระมหาราชวัง แต่งเลยแต่งเลยนะได้ หากผีเป็นดาวเศร้าก็เป็นควา หากน้องเป็นปลาผีเป็นน้ำมีความหมาย ผีเป็นบัวน้องเป็นสารอท่าชัย ถ้ามึงเป็นควายกูเป็นทา ถ้ามึงเป็นพระกูเป็นขี้ ถ้ากูเป็นมอยผุนแกเอ้ยมึงเป็นข้าวสาร <coughs> เจ้ากูเป็นคนหัวยานไอ้ตองเออจึงไอ้มึงเป็นวี น้องเป็นเวลผีเป็นพลอย ซ่วมกอยผี เจ้ามึงเป็นพี่ กูเป็นเรยมึงไปกูมา ถ้ามึงเป็นสั่งคังไอ้พุ่นแกเออกูเป็นรังไข่อย่ามันซอกปลอก ในจัดนี้เจ้าเออเราไม่ไปข้างในนะ จะขอรักทรงทรัพย์พระจักรา ถ้ามึงกันชากูเป็นบองและผลกันในไอ้ของใจ ผลแก้วเป็นพระทองเป็นกุฏิที่พุทธพง ปุ่นแก้วทองในศึกษาเอ้ย เอ้ยเออ พี่น้อง อยู่อาใจ เราจะรักเสื้อไม่รางกับพุ่นแก้วผู้เป็นนางยศเย้ย รักสุดใจขู่คม ตีคมคำ ถ้ามึงเป็นครอกกูเป็นซา ถ้ามึงเป็นนากูเป็นโรงจำนำ ถ้ากูเป็นส้มตำกูหลอกคอ ถ้ามึงเป็นดอกูเป็นเอ็ดเปลดทั้งเป บาดเชียงไหม ร้อยในข้าวสมองขูหนึ่งแล้ว ไอ้ย้อยอ่ะโต ไอ้เปรตนี่อูบาทจะปันปื้จะแย่ว่ะต้องมึง บาจังเป้ไม่ไหวไอ้ หานู่นได้ เขาโอเคเสียเลยไอ้ปุ่นแก้วกันนั้นเราเป็นข้าราชบริพารภายในเมืองหลวงฮะ ใช่ไหมเป็นข้าราชบริพารภายในเมืองหลวงเราต้องทำได้ลุกลุกกันนั่น อ่า พระองค์ไม่ทราบว่าผมถือว่าเป็นองค์ครักษ์ผมถือว่าเป็นองค์คาชาติเอออยู่แก่กันแล้ว ว่าเราเป็นองค์ครักษ์จันน้อยฮะถึงว่าถ้าปันปลื้อต้องจัดงานให้ยิ่งใหญ่จะไหมพระองค์ถูกต้องนายยอดทอง ลูกสาวเราแต่งงานครั้งหนึ่งเราต้องจัดงานให้ใหญ่ยิ่งและยิ่งใหญ่ แล้วไม่ทราบว่าพระองค์มีทำอะไรมั่ง ก็ต้องรับหนังตะลุงรับมโนราแสดงฮะถ้าหนังตะลุงนี่ต้องรับหนังกายเชียนใหญ่ ฮะหนังกายสินอัศวินสร้อยเพชรให้มาประชันกันคืนแรก ฮะรับหนังโจ้สองหิ้งกับหนังคุณากรนครศรีประชันคืนสอง ท่านข้าพระพุทธเจ้าคัด โนราเจ้าไงรับโนราเราเกี่ยวเลยกับนั่งเออเราลืมไปไง ถ้าดีต้องรับโนราโจ้ประชันกับโนราโมด เขาเป็นครูรักเขาเป็นเขาเป็นครูซีกันเออเขารำช่วยห้ามเหมือนกัน แล้วเพลงบอกหาคณะไหนอ้าคณะเดี๋ยวนี้ให้เพลงบอกซอยเชียงสนอเหยียดน้ำเบิดตายแล้วนะ อ่าอ่าเพลงบอกกายหน่อยเจียนเย้ยประจันกับเพลงบอกต้ามาเหยียดแม่เออตกตอง อันตกตอง เอออันไงตกตองตองเออเออไอ้ตกตอง พระราชาเลยมาเรื่องจัดงาน เราจัดการสำคัญตะวันไหม มีนั่งลุงโนราสบายใจ ช่วยงานยอดใจได้แต่งงาน เจ้าจอมวังสร้างงานการสมรส พ้นปรากฏเอกลักษณ์มีหลักฐาน สร้างนามบูดูจากจังหวัดปัตตานี เอาของดีจากอาเนียงเลี้ยงลอดงาน ตั้งลูกควัก ลูกพักลูกแขวงลูกแตงตุง ตั้งพักบุงพักกาดมาตรฐาน โม่หลักตัวใหญ่มัวที่ในงาน เราไม่ต้องการให้ชีวิตเขาปิดลง ถึงเวลาเราพารถไปรับพระ เจ็ดตุลาของเขาก็ไม่ต้องเอาไปส่ง วงดนตรีกายมีสักสิบวง ความประสงค์เจ้าโนราให้มารำ ไม่ต้องปลูกโรงรำทำให้เปลือง แล้วตั้งเครื่องโนรารำหน้านำ คนไม่มางานไม่คลองโรงก็ไม่ต้องทำ รำไม่รำก็มาลางถ้วยช่วยเจ้าเมือง เออจกจอง ถ้างานเมื่อมาคนไม่ของเราก็มาอย่างช่วยตัวเจ้าเมืองจ้องนะเออ แต่ว่าพันเด้คุณแก้ว เรากันตาปันพื้นกันแล้วแต่เราต้องอย่างวงเล่าไอ้คุณแก้ว ต้องมีวงเล่า เพราะเราฮะคุณแก้วทองนี่ถือว่าเป็นสายสุรานี่เป็นคนสายเล่าฮะไม่ใช่ได้ มึงแย่งว่าพื้นก็ต้อง กูว่าต้องมีวงเล่าฮะถ้าเราทำงานเจ้าเมืองต้องมีวงเล่า พ่อใจต้องเออ มึงกับกูวันอยู่ว่าแต่ว่าตอนนี้เพื่อนวงยาวเกลียดกันมัดแยว หันไม่ใจว่าปันปลื้อนะไปนั่งวงยาวเน้ยเผื่อนยับเกียรติ ไม่ยับเกียรติเพื่อพอไปวงเน้ยหยัดแหม่มตั้งไม่ใจออกแต่กินเท้าเผื่อน หันทุกวันนี้เขาไปวงเล่าเขาไม่ใจแยกแล้วว่าไอ้ปุ่งแก้วไม่ใจเขาอยากไอ้ทอง มึงเงินเขาไอ้เปลี่ยนชื่อไม่เป็นแปะแปรชื่อไม่ กูนี่เขาอยากชื่อไม่แล้วเออ นี่พี่น้องเออไอ้จ้องไปวงเน้ยมาใจว่าออกเบียร์อืมเพื่อน ไปตึงหนังเงียบกริบ กินปลอมกินเท้าแต่เบียร์ไม่ใจ ฮันทุกวันนี้มึงชื่อย่อยตายชื่อร้อยไอ้เทพาริน กูนี่ชื่อเทพารินเออปันปลื้อที่เทพารินเหยียดแม่มเท้าแต่รินแล้ว ฮันเพื่อนตั้งนามกูในกันนะมึงงั้น ปันปลื้อนามกุนกูนายเทพรินกินแต่กับโอ้ ฮันอุบาทจนปวนตั้งจือไอ้กูเมื่อนเนี่ยมาจ่ายต้องเออแต่แต่มึงคนเดียว ปันปลื้อ มึงงั้นเทพรินกินไม่ถืออ่าก้องกวนทื่อไม่ตั้งกับหนังกินกับเอออยู่ได้แล้วมึงกับกู แต่ว่าพี่น้องเออมาจ่ายผมว่า ไอ้จงเวยาไปไหนมาไหนเจ้างานดารับลังลอดอ๋อเหยียดน้ำยาแถวแรงค่ายกันเลยปุ่นแก้ว อันนี้มางานคุณปอสาธิตมึงเร่งได้พลูเร่งประดันอ้าวกูใจต้นจอย แม่เอ้ยพ่อไปน้อยมาน้อยป้าเมียคนหนึ่ง เจ็ดแม่แต่รู้กันเป็นคลอก เวลาไปน้อยมาน้อยนะไอ้ต้องเดินนำหน้าเมียเดินตามหลังลูกจะจ้องคนเดินหิ้วตาย พอเวลาไปน้อยมาน้อยหนังในงานเบียร์ไม่ใจใจฮะกินแต่กับอืมไม่ใจจนใจเอ้ยข้าวงานแต่วันไม่พอพอเวลาคนอื่นมานะคนอื่นมาเพื่อนเราเออมาจ่ายจันค่ายไอ้ต้องกับลูกมันจิบจ้องคนกับเมียคนหนึ่งรวมมันเป็นจิบจี้หนังอยู่ในงานตึงหนังค้างอยู่ปนนั้นเลยวันหนึ่งถ้างานมีเจ็ดวันไอ้ต้องมากินข้าวงานไปแล้วเจ็ดวัน ฮันตะวันวันเป้าเขาไม่ปิดเตาไอ้ต้องเมารอบพระตาย ฮันกินจากมันไม่พอพี่น้องเออเวลาเขาหนังแล้วเขาหนังเพลินเขาหนังเอิญเขาหนังใบออกใบเจยกันมาใจแย่ง แต่นู่พอบางที่เจ้าปับก็ต้องหยับเก๊กไม่อ่ะพอเจ้าปับหยับเก๊กไม่ก็ว่าเน่นต้องเออยกเจ้าตานู่เจ้าปับอ่ะคนไม่ก็มาเก๊กเข้ามางานเข้ามาที่หนัง พอไอ้ต้องได้ยินปนันไอ้ต้องลุกขึ้นดังวับ จึงบอกลูกลูกกับเมียมันแย่ ว่าลูกเออเมียเออกลับบ้านเจ้าตาเจ้างานนี้เขาไม่รับคนจน เรามันคนจนกลับเจ้าตาอยู่เออแต่ว่าไม่ใจรู้ว่าในมือคนทุ่งซ่องทุ่งแล้ว ท่านไปงานอื่นไม่วะ งานอื่นไม่ต้อนรับงานปอสถิตก็เขาไม่ต้อนรับไอ้บองเออ จิตเริ่มมันงานชอบยุ่ยมา เศร้าจริงๆเลย พอทีนะคุณ การุณเจ้างานเถิดนะ เงินทองไม่เคยโมนา แต่ว่าคุณกินเกือบตาย แกงร้อนแกงเดือด แตกเลือดกันไปสบาย กินแล้วกินเลยกินได้ แกงควายกินเม็ดเพราะคุณ สงสารเจ้างาน ฆ่าควายให้ตายมากล้น แต่คุณตักกินไม่สน ลายหนตักชุลมุน กี่ครั้งกี่ถ้วย จึงจะพอใจของคุณ เจ้างานทั้งโลกคงวุ่นเพราะปากของคุณมันแดกเหลือเกิน พอล้างหม้อแขวนแล้วพาแขวนพาลูกพาเต้า เชิญตนไม่เคยหุงข้าว ไปคอยเข้ากันเสียเพลิน ได้ยินเครื่องไฟ เร็วไวคุณต้องออกเดิน บางทีไปกันทั้งเริน กินเหลือเกินจนแกงไม่พอ คุณคงพอใจ ที่ใครเขาไม่กล้าถาม เสร็จแล้วคุณยังแอบตัก แอบลักกลับบ้านคนหอ สงสารเจ้างาน เก่งการไม่รู้จักพอ ผลกรรมที่คุณนั้นก่อระวังเถิดน้อเป็นรักดวงตาย ยัดแม่ ไอ้แย่ต้องด่าคอนเสิร์ต เนี่ยคอนเจิดปั่นเรือ คอนเสิร์ตไม่นนด่าเย้ยด่ายาวกลัวด่าเย้ยด่ายาวกัน ยัดแม่มไข่มัดแหละปุ่นแกม เออนั่น ไอ้ควรมาเจดี นี่ไปน้องไอ้ต้องเมื่อไรเวลาไปนั่งคาราโอเกะถ้าไปกับไปทองก็ไม่จะอยากคาราโอเกะ เขาใหญ่เลยก็เรียกคาราเกะกะ เหยียดแม่ปล่อยเด็กเสิร์ฟร้องเพลงมันตอดเชื่อวีแวงวีแวงวีแวง อ่านะโจ้งเรา วันนั้นเมื่อเนี่ยไปนั่งคาราโอเกะแม่เอ้ยแม่นเขาใหญ่กินอาหารเออเขาใหญ่กินน้ำดื่มที่มันจืดอกจืดใจ ไอ้ที่เขาสั่งสั่งกันเขาสั่งเซเว่นอัพ ไอ้ต้องไปตึงน้องสาวราวอัพหนึ่งขวด เหยียดแม่พ่อมือข้าไปตึงได้ข้าวโรงพยาบาลลางทองไอ้จ้องเรา เหยียดแม่ราวอัพมันยาคายายไปเด้อจะกินไปตัน แล้วมาไม่ปักปั่นใกล้ เอออย่าจะเล่นไหวพวกเดียว ไอ้มั่งกันมากว่านี้เรา อย่างนั้นนายทองไปจัดการงานด้วย ค่าใช้จ่ายกี่บาทเราจะรับผิดชอบให้นายพระพุทธเจ้าขาย่าพระพุทธเจ้าขาปอมหยับตามปากกาเจ้หยับจัง